พี่น้องมาเบิ่งต้นอันนี้ มันแม่นต้นอิหยังก็เขาเอิ้นแดงงี้แดงงี้บ่นี่ เนี่ย ผมเห็นคนไทยเขาเจ้าพากัน ไปหาขุดมากินอยู่เด้ แล้วก็เห็นคนเกาหลีขุดอยู่ผมบ่แน่ใจผมเห็นเขาเจ้าลงคลิป เนี่ยเบิ่งผู้ใดเคยกินนี่ ถ้าผู้ใดบอกว่ามันกินได้ผมก็จะไปเฮ็ดกินลองเบิ่ง เนี่ย ผมเห็นโอ้ยลมก็แห้งลมแห้งคักอีหลีมื้อนี้ ผมเห็นว่ามันใบคล้ายๆกันนั่นล่ะ ที่เขาเจ้าพากันลงคลิปกัน แถวนี้ก็พอหาได้อยู่ ไปหาทั่วทิพย์บ่ได้เพราะว่าน้ำทงหน้าเขาเจ้าก็อยากมียาเคมีนะ ต้องไปหาเป็นหม่องนะครับหาเป็นหม่องเป็นบ่อน คนเกาหลีเขาก็บ่ได้หาไปทั่วเด้ เขาจะไปหาน้ำข้างคลองข้างหยังสิคนเกาหลีเขาไปหากัน เพราะว่ามันบ่ได้อยู่หม่องกันที่เขาเจ้าทำการเกษตรนะ โอ้ยนี่บ่หากบ่หลายวะ ต้นน้อยอยู่บ่ฮึ เฮามาหาไว้โพดติวะแม่นบ่ นี่นะพี่น้อง คันว่ามันกินได้ผมก็สิไปหามาเฮ็ดกินลองเบิ่งซั่นเด้ นี่นะ มันสิมีผักหลายอย่างนี่ที่เกาหลีเขาเจ้าพากันหากิน แต่ว่าผมก็กินเป็นบางอย่างคือกันล่ะผมก็บ่กล้ากินมั่วเฮาบ่รู้จักเนาะ แต่ว่าอีกจักหน่อยนี่ผักป่าผักหยังก็หลายอยู่พวกดอกแคป่าใบ ดอกแคป่าเอ้ยพวกหยังเนี่ย ผักมินารีโคกมันนี่โอ้นี่แหมเขาจะว่าเอาหาก มันไปเนี่ยเบิ่งดูหากบักอย่างยาวเลยกำลังงาม บ่รู้ว่ามันกินได้อีหลีบ่เด้อ บ่อยากรู้ว่ามันเป็นอันเดียวกันบ่โอ้ยลมก็แฮง คันมันอันเดียวกันผมก็สิไปหามา คันมีคนคอมเมนต์ว่าแม่นละว่าซั่นผมก็สิเริ่มหาจริงจังนะ เอ้าไปแล้วคอมก็ได้เอาทันบ่เนาะ คันเพื่อเจ้าคันมีคนคอมเมนต์ว่าแม่นอันเดียวกันละว่าซั่น ผมก็สิหาอีหลีอีหลอละบัดนี้ อยู่มานี่10 กว่าปีบ่เคยกินจักเที่ยเด้อ แต่ว่าเห็นคนเกาหลีนี่ผมเห็นเขาเจ้าขุดอยู่ บ่แน่ใจว่าอันเดียวกันบ่ กินได้ทั้งมันกินได้ทั้งใบกินได้ทั้งหากเลยแม่นบ่ มันเป็นต้นเก่าเลยเด้พี่น้องนี่ ผมขุดเบิ่งนี่มันมีต้นเก่าของมันอันน่ะ มันมีต้นเก่ามันแห้งแล้วมันอันใหม่โป่งขึ้นมาไหม เนี่ย อีกจักหน่อยนี่พี่น้องเอ้ยอากาศอุ่นขึ้นนี่พุ่นน่ะโอ้มันมีต้นเก่าอีหลีอะ มีต้นเก่านำพี่น้องครับ เนี่ยต้นเก่ามันแห้งๆนี่นะ ขึ้นนำมันเก่ามันครับพี่น้องครับเนี่ยต้นเก่ามัน คันมันผู้ใดว่าเออกินได้อยู่สนองว่าซั่น ผมก็สิไปหามาเฮ็ดกินนะเขาเจ้าว่าเอามาผัดน้ำมันหอยว่าซั่นเนี่ย นี่นะครับ สิลองเบิ่งเนาะครับเนาะเอามาให้พี่น้องเบิ่งเป็นตัวอย่าง เนี่ย ผู้ใดรู้จักผู้ใดเคยเห็นก็คอมเมนต์ได้นะพี่น้องนะ แม่นแท้ว่าซั่น คันว่าบ่แม่นว่าซั่นก็สิบ่ได้หานะ จักหน่อยนี่ของป่าก็สิเป็นพวกผักส้มแซ่บมื้อนี้ผมก็เอามากินเรื่อยอยู่แต่กี้ เอามากินกับลาบกับป่นนี่ก็แซ่บ กับจิ้มแจ่วก็แซ่บ มันจะออกส้มๆฝาดๆจักหน่อย โอ้ย ลมแฮง มาที่นี่ดอกแคป่าก็สิหลาย ดอกแคป่านี่หลายแฮงนะครับ มันสิออกมาไล่ๆกับดอกซากุระล่ะ แต่ซากุระแถวนี้บ่อ่อนออกง่าย เพิ่นน่ะช่วงก่อนสงกรานต์ ซากุระก็สิออกครับพี่น้องครับ พี่น้องผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับเด้อ มันกินได้อยู่เด้อว่าซั่น เออ มันบ่แม่นเด้อ อันแนวเขาเจ้ากินมันบ่แม่น ก็คอมเมนต์ผมได้นะครับเด้อ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ